สวัสดีค่ะนักเรียน คณิตศาสตร์วันนี้เรียนเรื่องแบบรูปของจำนวนที่เพิ่มขึ้นและลดลงทีละสิบนะคะ วันนี้ขุนใบบัวต้นกล้าไปเก็บมะพร้าวที่สวนของครูไพลินค่ะ เก็บมะพร้าวได้กี่ลูกคะเด็กๆ ได้เยอะเลยค่ะ ได้กี่ลูกคะ
มะพร้าวกองละสิบลูก สิบ ยี่สิบ สามสิบ สี่สิบ ห้าสิบ มีมะพร้าวทั้งหมดห้าสิบลูกครับครูไพลิน
อืม เก็บได้เยอะเลยนะคะเด็กๆ เด็กๆทราบไหมคะว่าการนับจำนวนมะพร้าวแบบนี้เป็นการนับแบบใดคะ นับเพิ่มทีละสิบใช่ไหมคะครูไพลิน ใช่แล้วค่ะใบบัวเก่งมากๆเลยนะคะ เราไปเรียนรู้วิธีการนับเพิ่มทีละสิบในจำนวนอื่นๆกันนะคะ นักเรียนสังเกตจำนวนต่อไปนี้ หกสิบ เจ็ดสิบ แปดสิบ เก้าสิบ หนึ่งร้อย หกสิบ เพิ่มมาสิบ เป็นเจ็ดสิบ เจ็ดสิบ เพิ่มมาสิบ เป็นแปดสิบ แปดสิบ เพิ่มมาอีกสิบ เป็นเก้าสิบ เก้าสิบ เพิ่มมาอีกสิบ เป็นหนึ่งร้อย หกสิบ เจ็ดสิบ แปดสิบ เก้าสิบ และหนึ่งร้อย เป็นจำนวนที่เพิ่มขึ้นทีละสิบใช่ไหมคะ ดังนั้น หกสิบ เจ็ดสิบ แปดสิบ เก้าสิบ และหนึ่งร้อย เป็นแบบรูปของจำนวนที่เพิ่มขึ้นทีละสิบนั่นเองค่ะ นักเรียนสังเกตข้อมูลชุดนี้นะคะ จำนวนที่หายไปคือจำนวนใด สิบสอง เพิ่มมาสิบ เป็นยี่สิบสอง ยี่สิบสอง เพิ่มมาอีกสิบ เป็นสามสิบสอง สิบสอง ยี่สิบสอง สามสิบสอง เป็นแบบรูปของจำนวนที่เพิ่มขึ้นทีละสิบใช่ไหมคะ ดังนั้นจำนวนที่อยู่ระหว่าง สามสิบสอง กับ ห้าสิบสอง เพิ่มขึ้นทีละสิบ ก็คือ สี่สิบสอง นั่นเองค่ะ
ร่วมด้วยช่วยคิด ข้อที่หนึ่ง สามสิบหก สี่สิบหก ห้าสิบหก หกสิบหก จำนวนที่หายไปคือจำนวนใดครับเพื่อนๆ เพื่อนๆสังเกตดูข้อมูลชุดนี้นะครับ สามสิบหก เพิ่มมาอีกสิบเป็นสี่สิบหก สี่สิบหก เพิ่มมาอีกสิบเป็นห้าสิบหก ห้าสิบหก เพิ่มมาอีกสิบเป็นหกสิบหกใช่ไหมครับ ดังนั้นจากหกสิบหก เพิ่มมาอีกสิบ จำนวนที่หายไปก็คือ เจ็ดสิบหก นั่นเองครับ เพื่อนๆตอบถูกกันไหมเอ่ย มาดูข้อที่สองกันนะครับเพื่อนๆ จาก ห้าสิบแปด หกสิบแปด เจ็ดสิบแปด จำนวนที่หายไปคือจำนวนใดครับ เพื่อนๆทราบไหมครับ ห้าสิบแปด ไป หกสิบแปด เพิ่มขึ้นหรือลดลงครับ จาก ห้าสิบแปด เพิ่มมา สิบ เป็น หกสิบแปด หกสิบแปด เพิ่มมาอีก สิบ เป็น เจ็ดสิบแปด ใช่ไหมครับ ดังนั้น เจ็ดสิบแปด เพิ่มมาอีก สิบ จำนวนที่หายไปก็คือ แปดสิบแปด นั่นเองครับเพื่อนๆ เพื่อนๆตอบถูกกันไหมเอ่ย
มาดูข้อที่สามกันนะคะ หกสิบห้า เจ็ดสิบห้า แปดสิบห้า เก้าสิบห้า จำนวนที่หายไปคือจำนวนใดคะ จำนวนที่หายไปจำนวนข้างหน้าจำนวนใดนะ เรามาลองสังเกตดูความสัมพันธ์กันดีกว่าค่ะ จาก หกสิบห้า มา เจ็ดสิบห้า เพิ่มขึ้นไป สิบ ใช่ไหมคะ จาก เจ็ดสิบห้า มา แปดสิบห้า เพิ่มขึ้นไปอีก สิบ เหมือนกันค่ะ จาก แปดสิบห้า มา เก้าสิบห้า ก็เพิ่มขึ้นไป สิบ นั่นเอง ดังนั้นข้อมูลชุดนี้เพิ่มขึ้นทีละ สิบ จำนวนที่หายไปน่าจะเป็น ห้าสิบห้า ใช่ไหมคะ เพราะ ห้าสิบห้า เพิ่มมาอีก สิบ ได้ หกสิบห้า ใช่ไหมคะ ครูไพริน ใช่แล้วค่ะเด็กๆ เก่งมากๆเลยนะคะ จากตัวอย่างทั้งสามข้อนี้ เป็นแบบรูปของจำนวนที่เพิ่มขึ้นทีละ สิบ นั่นเองค่ะ นักเรียนสังเกตจำนวนต่อไปนี้นะคะ สี่สิบ สามสิบ ยี่สิบ สิบ และ ศูนย์ สี่สิบ ลดไป สิบ เหลือ สามสิบ สามสิบ ลดไป สิบ เหลือ ยี่สิบ ยี่สิบ ลดไป สิบ เหลือ สิบ สิบ ลดไป สิบ เหลือ ศูนย์ ใช่ไหมคะ สี่สิบ สามสิบ ยี่สิบ สิบ และ ศูนย์ เป็นจำนวนที่ลดลงทีละ สิบ ค่ะ ดังนั้น สี่สิบ สามสิบ ยี่สิบ สิบ และ ศูนย์ เป็นแบบรูปของจำนวนที่ลดลงทีละ สิบ นั่นเองค่ะ นักเรียนสังเกตข้อมูลชุดนี้นะคะ เจ็ดสิบห้า ลดไป สิบ เหลือ หกสิบห้า หกสิบห้า ลดไป สิบ เหลือ ห้าสิบห้า ห้าสิบห้า ลดไป สิบ เหลือ สี่สิบห้า เจ็ดสิบห้า หกสิบห้า ห้าสิบห้า สี่สิบห้า เป็นแบบรูปของจำนวนที่ลดลงทีละ สิบ ใช่ไหมคะ ดังนั้นจำนวนที่อยู่ถัดจาก เจ็ดสิบห้า ไปทางด้านซ้าย ลดลงไปอีก สิบ เอ๊ะ จำนวนนั้นคือจำนวนใดนะ จำนวนใดที่ลดไป สิบ แล้วเหลือ เจ็ดสิบห้า คะนักเรียน ทราบไหมเอ่ย ใช่แล้วค่ะ จำนวนนั้นก็คือ แปดสิบห้า นั่นเอง แปดสิบห้า ลดไป สิบ เหลือ เจ็ดสิบห้า นะคะ
ร่วมด้วยช่วยคิด ข้อที่หนึ่ง เก้าสิบสาม แปดสิบสาม เจ็ดสิบสาม หกสิบสาม จำนวนที่หายไปคือจำนวนใดครับเพื่อนๆ เพื่อนๆลองสังเกตดูดีๆนะครับ จาก เก้าสิบสาม ไป แปดสิบสาม ไป เจ็ดสิบสาม ไป หกสิบสาม เพิ่มขึ้นหรือลดลงนะ ใช่แล้วครับ เราดูข้อมูลตัวนี้เลยครับ เจ็ดสิบสาม ไป หกสิบสาม ลดลงไป สิบ ใช่ไหมครับ ดังนั้น หกสิบสาม ลดไปอีก สิบ จำนวนที่หายไปก็คือ ห้าสิบสาม นั่นเองครับ เพื่อนๆตอบถูกกันไหมเอ่ย มาดูข้อที่สองกันเลยครับเพื่อนๆ หกสิบสอง ห้าสิบสอง สี่สิบสอง จำนวนที่หายไปคือจำนวนใดครับ สังเกตข้อมูลชุดนี้ดีๆนะครับ หกสิบสอง ลดไป สิบ เหลือ ห้าสิบสอง ห้าสิบสอง ลดไปอีก สิบ เหลือ สี่สิบสอง ใช่ไหมครับเพื่อนๆ ดังนั้นจำนวนที่หายไปจาก สี่สิบสอง ลดไปอีก สิบ ก็คือ สามสิบสอง นั่นเองครับเพื่อนๆ เพื่อนๆตอบถูกกันไหมเอ่ย
มาดูข้อที่สามกันนะคะ แปดสิบแปด เจ็ดสิบแปด จำนวนที่หายไปคือจำนวนใดคะ สังเกตดูข้อมูลจาก แปดสิบแปด ไป เจ็ดสิบแปด เป็นการลดลงทีละสิบใช่ไหมคะเพื่อนๆ ดังนั้นจาก เจ็ดสิบแปด ลดลงไป สิบ จำนวนที่หายไปก็คือ หกสิบแปด ใช่ไหมคะ ใช่แล้วค่ะเด็กๆ เก่งมากๆเลยนะคะ เด็กๆตอบถูกกันไหมเอ่ย จากตัวอย่างทั้งสามข้อนี้ เป็นแบบรูปของจำนวนที่ลดลงทีละสิบนะคะ เรามาสรุปสิ่งที่ได้เรียนรู้กันนะคะ แบบรูปของจำนวนที่เพิ่มขึ้นทีละสิบ เป็นชุดของจำนวนที่มีความสัมพันธ์กันอย่างต่อเนื่อง ในลักษณะของการเพิ่มขึ้นทีละสิบ เช่น สิบ ยี่สิบ สามสิบ สี่สิบ ห้าสิบ แบบรูปของจำนวนที่ลดลงทีละสิบ เป็นชุดของจำนวนที่มีความสัมพันธ์กันอย่างต่อเนื่อง ในลักษณะของการลดลงทีละสิบ เช่น เก้าสิบห้า แปดสิบห้า เจ็ดสิบห้า หกสิบห้า ห้าสิบห้า นั่นเองค่ะ ช่วงถามเร็วตอบเร็วข้อที่หนึ่ง สามสิบหก สี่สิบหก ห้าสิบหก หกสิบหก จำนวนที่หายไปคือจำนวนใดคะเด็กๆ ตอบถูกกันไหมเอ่ย มาดูเฉลยกันนะคะ เจ็ดสิบหก นั่นเองค่ะ ข้อมูลชุดนี้เพิ่มขึ้นหรือลดลงคะนักเรียน ใช่แล้วค่ะ แบบรูปของจำนวนในข้อนี้เพิ่มขึ้นทีละสิบนั่นเองค่ะ มาดูข้อที่สองกันนะคะ เจ็ดสิบสี่ หกสิบสี่ ห้าสิบสี่ จำนวนที่หายไปคือจำนวนใดคะนักเรียน มาดูเฉลยกันเลยนะคะ สี่สิบสี่ นั่นเองค่ะ ข้อมูลชุดนี้เพิ่มขึ้นหรือลดลงคะ ใช่แล้วค่ะ ข้อมูลชุดนี้เป็นแบบรูปของจำนวนที่ลดลงทีละสิบนั่นเองค่ะ มาดูข้อที่สามกันเลยนะคะ เจ็ดสิบเจ็ด หกสิบเจ็ด เอ จำนวนที่หายไปสองจำนวนคือจำนวนใดคะนักเรียน เรามาดูเฉลยจำนวนแรกกันเลยนะคะ ห้าสิบเจ็ด นั่นเองค่ะ นักเรียนตอบถูกกันไหมเอ่ย มาดูเฉลยจำนวนที่สองกันนะคะ สี่สิบเจ็ด นั่นเองค่ะ จากข้อมูลชุดนี้เป็นแบบรูปของจำนวนที่เพิ่มขึ้นหรือลดลงคะนักเรียน ใช่แล้วค่ะ ข้อมูลชุดนี้เป็นแบบรูปของจำนวนที่ลดลงทีละสิบนะคะ เรามาดูข้อที่สี่กันเลยค่ะ จาก สามสิบห้า สี่สิบห้า ห้าสิบห้า หกสิบห้า จำนวนที่หายไปที่อยู่ข้างหน้าคือจำนวนใดคะนักเรียน ตอบถูกกันไหมเอ่ย มาดูเฉลยกันนะคะ ยี่สิบห้า นั่นเองค่ะ ข้อนี้เป็นแบบรูปของจำนวนที่เพิ่มขึ้นหรือลดลงคะนักเรียน ใช่แล้วค่ะ ข้อมูลชุดนี้เป็นแบบรูปของจำนวนที่เพิ่มขึ้นทีละสิบนั่นเองค่ะ วันนี้เราเรียนเรื่องแบบรูปของจำนวนที่เพิ่มขึ้นและลดลงทีละสิบไปแล้วใช่ไหมคะ เรามาลองฝึกทำแบบฝึกหัดกันนะคะนักเรียน แบบฝึกหัดในวันนี้ให้ทำหน้า หกสิบห้า และ หกสิบหก นะคะ สำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ